จะคั่วประมาณนี้
မႂ်ႇ သုင် ၶႃႈ สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈ ၼႆႉၵေႃႈတေ
คั่วไฟอ่อนๆ คนเดียวจะหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวรอกินด้วยกันนะคะทุกคน
กินข้าวตำงา ၶဝ်ႈပုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေၶူဝ်ႈၶဝ်ႈတမ်ငႃးၵိၼ် ၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႃးဢၼ်ၼႆႉ လူၼိုင်ႈၼႆႉ ၶိုင်ႈလူၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ สี่สิบ บาทၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ สี่สิบ บาท ႁဝ်းတေမႃးၶူဝ်ႈၵၼ်ၼေႃႈ ၶူဝ်ႈႁႂ်ႈၵိၼ်ၵၼ်ၼႆ။ မႃးၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ติดไฟ ติดไฟ แล้วก็ตั้งหม้อ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมัน พอแล้วมั้ง ถ้าปิ้งเอามันตีหวานกว่า ถ้าโคเอามันก็มีน้ำมันมันๆเนาะ ถ้าเป็นได้ย่างเอาหรือก็ว่าปิ้งเอาในก็ลายเนาะ ปิ้งเอาในย่างเอาในก็ดีกว่าในเนาะ แต่เฮาอ่ำมีเตาถ่านย่างในเนาะ เดี๋ยวย่างเฮาแต่มาโคเอาในค่ะเนาะ เดี๋ยวกำไปตุ้ยกินจ้อมกันค่ะเนาะ ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาโค่ข้าวตำงากิน ที่ภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าข้าวตำงาหรือว่าข้าวปุ๊ก ทำไมเรียกว่าข้าวตำงา มันเป็นข้าว เอาข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็เอามาตำกับงา เอางาใส่แล้วก็ตำด้วย ตำด้วยกัน แล้วก็เรียกว่าข้าวตำงา น้องก็เอามาหั่นแล้วก็จะเอาคั่ว คั่วไฟอ่อนๆ ถ้าคั่วมันจะน้ำมันเยอะไม่ค่อยอร่อย ถ้าให้อร่อยจริงๆต้องเอาปิ้งหรือหรือว่าย่างแบบนั้นอ่ะอร่อยมาก ถ้าเป็นอยู่บ้านนอกนะ ก็เอาปิ้งเอาย่างกินตอนหน้าหนาวๆตอนเช้าๆ แล้วก็เอานมนมข้น เอาจิ้มกินนมข้นอย่างเงี้ย เอาจิ้มกินน้ำตาลอย่างเงี้ย ถ้าเป็นที่บ้านเนาะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่นี่ก็หนูไม่มีเตาถ่านย่าง หนูก็จะคั่วเอา มาคั่วกัน เดี๋ยวคั่วเสร็จแล้วให้ดูหน้าตา เดี๋ยวกินด้วยกัน สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ จะคั่วเป็นประมาณนี้ คั่วไฟอ่อนๆ เดี๋ยวรอกินด้วยกันนะคะทุกคน မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးၶူဝ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈပုၵ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႃး สี่สิบ บาทၼႆၶႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶူဝ်ႈ ၶူဝ်ႈၾႆးဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇၼေႃႈ ၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်။
เฮามีเตาถ่านบ่มีเตาถ่านได้ยางกินหวานหวานอินเนี่ยอันนี้โคเอามันได้เหม็นน้ำมันอิดๆเนี่ย ตีละเนาะโคเอาก็ไลโคเอาก็หวานอยู่นะ ทำง่ายๆค่ะเอาข้าวเหนียวไปแช่แล้วก็นึ่ง อยากได้สีขาวก็เอาข้าวสีขาวข้าวเหนียวสีขาวอยากกินสีดำก็เอาข้าวเหนียวดำเนาะไปแช่แล้วก็นึ่งนึ่งแล้วก็คั่วงาคั่วงาเสร็จแล้วเอางาไปตำตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอาคลุกกับข้าวเหนียวแล้วก็ตำข้าวเหนียวกับงาร่วมกันแล้วก็มันก็จะเป็นมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็เอาวางไว้มันก็อันนี้มันเย็นแล้วมันก็เลยแข็งๆเวลามันร้อนๆก็อร่อยนะกินตอนร้อนๆก็อร่อยดีเอาจิ้มน้ำนมข้นกินตอนหนูเด็กๆหนูหนูชอบเอาจิ้มนมข้นกินอร่อยมาก ชอบมากค่ะ ก็คั่วเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คั่วเย้าๆในค่ะเนาะหน้าตามันก็ เป็นจังได๋จองแลบหวานหือ อันนี้ก็นมข้น อันนี้ก็น้ำนมในค่ะเนาะเฮาแต่มาจิ้มกินน้ำนมนะ อันนี้ก็นมข้นหนูจะมาจิ้มกับนมข้นในค่ะเนาะ นี่ หน้าตาอร่อยไหมคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนพี่พี เอฟ ซี ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ได้เยอะมากเลยกินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย มากินด้วยกันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามปันแห้งเฮาพองค่ะ